สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์เนาะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ยังไม่จบเนาะในเรื่องของทศนิยมนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ เพราะว่าหลายคนนะคะอาจจะยังยังไม่คล่องนะคะในเรื่องของการหารทศนิยม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ สมุดขึ้นมาเนาะสมุดเล่มเล็กก็ได้นะคะ เล่มหนาก็ได้เนาะสมุดเปล่าของโรงเรียนที่นักเรียนซื้อไว้นะคะอ่ะเอามาทำแบบฝึกหัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีแบบฝึกหัดนะคะที่ให้เราทำลงไปในสมุดนะจะได้เป็นการฝึกทำนะคะ ฝึกทบทวนนะคะ จะได้คล่องขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูพร้อมกันเลยในเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ อ่ะเรามาทบทวนแบบฝึกหัดกันเลยนะคะอ่ะในสไลด์นี้เด็กๆอย่าเพิ่งเขียนหรือจดอะไรใดๆลงไปทั้งสิ้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนแล้วก็ทำไปพร้อมกันก่อนนะคะอ่ะเรามาดูพร้อมกัน ทบทวนนะคะ การหารทศนิยมอ่ะ ทศนิยมกับตัวหารนะคะที่เป็นตัวเลขหนึ่งหลักนั่นเองอ่ะคุณครูบอกแล้วว่าการหารทศนิยมกับตัวเลขหนึ่งหลักนะคะ ให้เราใช้วิธีการหารสั้นได้เลยนะคะ หารสั้นในการหาคำตอบได้เลยจะรวดเร็วที่สุดอ่ะยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะคะ หกจุดสี่ หารด้วยแปดนะคะอ่ะเราก็ตั้งหารสั้นเลยเนาะ หกจุดสี่ นะคะ หารแปด หารเหมือนกับการหารจำนวนนับปกติเลย อ่า แปด หารหกก่อน แปด หารหกไม่ได้ใส่ศูนย์นะคะ จุดดึงลงมาให้ตรง นะคะ อ่า ต่อไปก็กลายเป็นแปดหารหกสิบสี่เนาะ ก็คือได้เท่ากับแปด แปด หกสิบสี่ นั่นเองนะคะ คำตอบก็คือ ศูนย์จุด แปด นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่า ข้อที่สอง ศูนย์จุดแปดหนึ่ง หารด้วยเก้า อ่า เด็กๆก็มาตั้งหารเลยนะคะ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง หารด้วยเก้านะคะ อ่า หารหลักที่มากไปหาหลักที่น้อย เนาะ หารหลักหน่วยก่อน เก้า หารศูนย์ได้ศูนย์นะคะ จุดดึงลงมาให้ตรง เขียนให้ตรงกันนะคะ ต่อไป เก้า หารแปด เก้า หารแปดก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าแปดน้อยกว่าเก้า เราก็ใส่ศูนย์เข้าไป กลายเป็น เก้า หารแปดสิบเอ็ด นะคะ ได้เท่ากับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด นั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นั่นเองนะคะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นั่นเอง อ่า นักเรียนสังเกตผลลัพธ์ที่เราได้เห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่ง ตัวตั้งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง พอเราหารผลลัพธ์ออกมา คำตอบที่เราได้ก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเช่นเดียวกันอ่าเหมือนกันข้อที่สองนะคะตัวตั้งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเนาะเพราะฉะนั้นหารออกมาคำตอบก็จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะอ่าเรามาดูข้อต่อไปกันเลย ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้า นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้า หารกับ สิบสามอ่ะเป็นตัวเลขสองหลักบ้างอ่ะถ้าเป็นตัวเลขสองหลักเนาะถ้านักเรียนไม่คล่องก็ใช้วิธีการหารยาวก็ได้นะคะอ่ะครูใช้วิธีการหารสั้นแล้วกันถ้าตัวเลขมันไม่เยอะมาก สิบสามหารศูนย์ไม่ได้ใส่ศูนย์จุดดึงลงมาให้ตรงนะคะต่อไปสิบสามหารหนึ่งก็ไม่ได้ใส่ศูนย์อีกนะคะก็กลายเป็นสิบสามหารสิบหกนะคะสิบสามหารสิบหกได้ หนึ่งนะคะสิบสาม หนึ่ง สิบสามเหลือเศษอีกสามอ่ะเรามาไว้ข้างหน้าตัวเลขที่เหลือนะคะมาไว้ข้างหน้าเลขเก้า อ่ะสิบสามอะไรได้สามสิบเก้าอ่ะสิบสาม สามนะคะได้เท่ากับ สามสิบเก้าได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะคะคำตอบของเราได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม ค่ะอ่ะเห็นไหมคะตัวตั้งเป็นทศนิยมสามตำแหน่งผลลัพธ์ออกมาเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนหาผลลัพธ์ออกมาเนาะถ้าเป็น พิจารณาดูจากตัวตั้งถ้าเป็นทศนิยมผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะตำแหน่งของทศนิยมไม่เท่ากันลองทบทวนคำตอบใหม่อีกหนึ่งรอบอ่ะมาดูข้อที่สี่ค่ะ สิบจุดแปดหนึ่งห้า อ่ะเรามาตั้งหารสั้นได้เลย สิบ จุด แปดหนึ่งห้า หารด้วยห้านะคะ หารด้วยห้า อ่า หารหลักสิบก่อนเลยเลขหนึ่งนะคะห้าหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์อ่ากลายเป็นห้าหารสิบอ่าห้าสองสิบนะคะหารมันกลับหารจำนวนนับเลยแต่ว่ามีจุดทศนิยมเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองอ่ะจุดอยู่ตรงไหนดึงลงมาให้ตรงต่อไปนะคะห้าหารแปดอ่ะได้ประมาณหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งห้าเหลือเศษอีกสามอย่าลืมเอาเศษไปใส่ข้างหน้าตัวที่เหลือนะคะกลายเป็นห้าหารสามสิบเอ็ดอ่ะได้หกนะคะ ห้าหกสามสิบเนาะเหลือเศษอีกหนึ่งนะคะไปไว้ข้างหน้าเลขห้ากลายเป็นห้าหารสิบห้า อ่ะได้เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราได้เท่ากับ สองจุดหนึ่งหกสาม นะคะ สองจุดหนึ่งหกสาม เป็นคำตอบเห็นไหมคะตัวตั้งเป็นทศนิยมสามตำแหน่งผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นทศนิยมสามตำแหน่งเช่นเดียวกันกับตัวตั้งนะคะตำแหน่งทศนิยมนะเท่ากันอ่าต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ศูนย์จุดสองเจ็ดห้า หารด้วยสิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ด สูตรคูณแม่สิบเอ็ดง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นหารสั้นครูหารสั้นเลยละกันนะคะ อ่าโทษทีนะเดี๋ยวขอลบเลขเจ็ดแป๊บหนึ่ง อ่ะ ศูนย์จุดสองเจ็ดห้า นะคะ หารด้วย สิบเอ็ด อ่า หารได้เลย ตัวแรก สิบเอ็ด หารศูนย์ไม่ได้ใส่ศูนย์ อ่ะ จุดดึงลงมาให้ตรงกันนะคะ อ่ะ เลื่อนไปกลายเป็น สิบเอ็ด หารสอง ไม่ได้ใส่ศูนย์ กลายเป็น สิบเอ็ด หารยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ สิบเอ็ด อะไรได้ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ได้ประมาณสอง เนาะ สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง เหลือเศษห้า อ่ะ เอาไปใส่ไว้ข้างหน้าเลขห้า กลายเป็น สิบเอ็ด หารห้าสิบห้า อ่ะ สิบเอ็ด ห้า นะคะ ห้าสิบห้า คำตอบได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เห็นไหมคะ อ่ะ ตัวตั้งเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง เท่า เท่ากันกับตัวตั้งนะคะ อ่ะ ไม่ยากเลยเนาะ เวลาเจอ ทศนิยมนะคะ หารอยู่กับตัวหารที่เป็นตัวเลขหลักเดียวนะคะ หรือสองหลักที่ไม่เยอะมากนะคะ เราสามารถใช้วิธีการตั้งหารสั้นได้เลย อ่า เราไปดู นักเรียนให้ทำแบบฝึกหัดบ้าง อ่า ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ ขึ้นหัวข้อเขียนวันที่นะคะ ใส่หัวข้อแบบฝึกหัดเรื่องการหารทศนิยมนะคะ แล้วก็เขียนโจทย์เนาะ ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะคะ แล้วก็หาคำตอบ ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะ หาคำตอบเติมคำตอบลงไปแค่นั้นเองนะคะ เป็นการหารเหมือนกับที่คุณครูยกตัวอย่างไป ที่สไลด์ถัดมานะคะ สไลด์ที่ผ่านมานั่นเอง อ่ะ ก็คือ ตัวตั้งเป็นทศนิยมหารอยู่กับตัวหารที่เป็นหนึ่งตำแหน่งหรือสองตำแหน่งนะคะ สองตำแหน่งก็เป็นตัวเลขไม่เยอะมาก ใช้วิธีการตั้งหารสั้นได้เลยนะคะ อย่าลืมสังเกตคำตอบผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ต้องมีทศนิยมเท่ากับเดียวกันกับตัวตั้งนะ อ่ะ ถ้าเป็นการหารลงตัว ดูดีๆนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดตรงนี้ทำลงในสมุดนะคะ เล่มหนาเล่มบางก็ได้นะคะ สมุดของโรงเรียนที่เราซื้อไปนะคะ เอามาใช้เนาะ โอเค สิบข้อนะคะ ง่ายๆ เอาเติมแค่คำตอบลงไปนะคะ เขียนวันที่อะไรให้เรียบร้อย อ่ะ โอเค นักเรียนถ้าเขียนไม่ทันนะคะ สต็อปคลิปไว้แล้วก็ลอกโจทย์ลงไปนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างต่อไปกันบ้าง อ่า ตรงนี้เป็นการหารระหว่างทศนิยมกับทศนิยมบ้าง อ่ะ หารทศนิยมกับทศนิยมนะคะ เวลาเราหารทศนิยมกับทศนิยม หลักการง่ายๆเลยก็คือ ให้เราทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มก่อนให้เป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนนับนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น ศูนย์จุดสองห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า อ่ะในตัวอย่างตรงนี้เขาเขียนแบบ เป็นวงเล็บมาให้เนาะแต่ ให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะเราเรียนเรื่องเศษส่วนมาแล้วเนาะอ่ะบรรทัดแรกก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ส่วนก็คือหารนั่นแหละนะคะ อ่าจะได้มองภาพออกแบบนี้มันยาวไปนะคะดูดูแล้วอาจจะงงๆอ่าคูณ คูณด้วยสิบอ่าทำไมถึงคูณด้วยสิบนะคะเพราะว่าเราต้องการทำ ศูนย์จุดห้า ให้เป็นห้าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทศนิยมตัวหารเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราต้องคูณด้วยสิบนะคะคูณด้วยสิบเห็นไหมคะเราก็จะเลื่อนจุดไปทางขวามือหนึ่งตำแหน่งเนาะหนึ่งตำแหน่งจึ๊บนะคะอ่ะตัวตั้งก็จะกลายเป็น สองจุดห้า หารห้า ตรงนี้นักเรียนก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เลยเราก็เรียนเรื่องเศษส่วนมาแล้วเราก็คือเศษ อ่ะ สองจุดห้า ส่วนด้วย ห้า นั่นเอง อ่ะแล้วก็ อ่ะหารกันนะคะหารเหมือนกับการหาร ในตัวอย่างที่ผ่านมาเลยนะคะตัวหารเป็น ตัวหารของเรากลายเป็นจำนวนเต็มแล้วเนาะก็ใช้หลักการเดียวกันได้เลยคำตอบได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะคะอ่าโอเคต่อไป อ่าเรามาดูตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะ อ่า ศูนย์จุดสี่เก้า หารด้วยเจ็ด ศูนย์จุดสี่เก้า หารด้วยเจ็ดนะคะ ครูเขียนในรูปของเศษส่วนละกันนะคะครูถนัด เขียนในอยู่ในรูปของเศษส่วน อ่า ก็คือ ศูนย์จุดสี่เก้า ส่วนด้วย ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นจะทำให้เป็นจำนวน เต็มเจ็ดนะคะจำนวนนับเจ็ดเราก็คูณด้วยสิบทั้งเศษและส่วนนะคะเวลาคูณต้องคูณด้วยตัวเลขเดิมทั้งเศษและส่วนตัวส่วนคูณด้วยสิบเราก็ต้องคูณตัวตั้งด้วยสิบเช่นเดียวกันนะคะอ่าถ้าคูณด้วยหนึ่งร้อยก็ต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหาร เนาะถ้าคูณด้วย หนึ่งพัน ก็เช่นเดียวกันคูณทั้งตัวตั้งตัวหาร อ่าเพราะฉะนั้นคูณสิบเราเรียนไปแล้วเวลาหลักการคูณเนาะคูณด้วยสิบ หนึ่งร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน ใช้วิธีการเลื่อนจุดใช่ไหมคะไปทางขวามือคูณด้วยสิบเลื่อนจุดไปทางขวามือหนึ่งตำแหน่งอ่ะก็จะกลายเป็น สี่จุดเก้า นะคะ สี่จุดเก้า หารเจ็ดอ่าเราก็ใช้ หลักการหารหารเหมือนกับจำนวนเต็มเลยนะคะ อ่าถ้าตั้งหารก็ ตั้งหารสั้นก็ได้อ่า สี่จุดเก้า หารเจ็ดนะคะ อ่าเจ็ดหารสี่ไม่ได้ใส่ศูนย์เนาะจุดดึงลงมา กลายเป็นเจ็ดหารสี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะคะคำตอบได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ศูนย์จุดเจ็ด อ่าดังนั้น ศูนย์จุดสี่เก้า หาร ศูนย์จุดเจ็ด คำตอบก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองอ่า ตอบ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ศูนย์จุดเจ็ด อ่าเป็นคำตอบไม่ยากเลยนะคะการหาร การหารระหว่างทศนิยมกับทศนิยมอ่าข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะทำตัวหารเนาะให้เป็นจำนวนเต็มแต่ตัวหารตัวนี้ ศูนย์จุดสองห้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราจะทำให้เป็น ยี่สิบห้า ต้องคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะอ่ะก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดห้า นะคะส่วนด้วย ศูนย์จุดสองห้า นะคะคูณกับหนึ่งร้อยทั้งเศษและส่วน อ่าคูณเข้าไปด้วยหนึ่งร้อย นะคะคูณด้วยหนึ่งร้อยก็เหมือนกับการเลื่อนจุดไปทางขวามือนะคะ อ่าสองตำแหน่งใช่ไหมคะหนึ่ง สอง ก็จะกลายเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วยนะคะ ยี่สิบห้า อ่าเราก็หารได้เลยนะคะ อ่ายี่สิบห้า อะไรได้เจ็ดสิบห้านะคะยี่สิบห้า สามเนาะ นะคะสาม สามห้าสิบห้าหนึ่งสามสองหกเจ็ดอ่ะยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า นะคะได้เป็น สามสิบนะคะคำตอบได้เท่ากับสามสิบ อ่ะ ตอบสามสิบเลย ง่ายๆเลยนะคะไม่ยากเลยลองไปดูแบบฝึกหัดนะคะสิบข้อให้นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็เติมแค่คำตอบเหมือนเดิมนะคะ อ่า แบบฝึกหัดสิบข้อนักเรียนอย่าลืมลอกโจทย์ไปด้วยนะคะเป็นการหารระหว่างทศนิยมกับทศนิยมนะคะอ่ะครูขอยกตัวอย่าง สักหนึ่งข้อ อ่ะข้อไหนดี อ่ะ ข้อสองละกันนะคะข้อสอง สิบเอ็ดจุดสอง หาร ศูนย์จุดศูนย์สี่ นักเรียนไม่ต้องทดก็ได้เนาะถ้าเราทำคล่องแล้วนะคะก็คือทำตัวหารพิจารณาตัวหารนะคะว่าเราจะคูณด้วยตัวเลขอะไรให้เขาเป็นจำนวนเต็มอ่ะข้อนี้ตัวหารก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แสดงว่าเราต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยเนาะเพราะว่าตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งคูณด้วยหนึ่งร้อยก็เหมือนกับการเลื่อนจุดไปข้างหลังนะคะ เลื่อนจุดไปด้านขวามือสองตำแหน่งนะคะจึ๊บจึ๊บอ่ะก็จะกลายเป็นสี่เป็นจำนวนเต็มแล้วเช่นเดียวกันตัวหารคูณด้วยหนึ่งร้อยตัวตั้งเราก็คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะคูณด้วยหนึ่งร้อยก็เหมือนกับเลื่อนจุดไปด้านหลังสองตำแหน่งจึ๊บจึ๊บอ่ะโอเค ตัวตั้งก็จะกลายเป็น หนึ่ง พันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หารด้วย สี่ แล้วก็ใช้หลักการหารได้เลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปทดก็ได้นะลูก ถ้าใครทำคล่องแล้ว แต่ถ้าใครยัง ทำไม่คล่องก็ไม่เป็นไรนะคะ ลอง ทดโดยการตั้งหารนะคะ ตั้งหาร ต่อไปเอาสี่ขึ้นไปหารได้เลยนะคะ สี่ หารหนึ่งไม่ได้อ่ะสี่หารสิบเอ็ดนะคะ สี่ สอง แปด อ่ะเศษสามนะคะ สี่ แปด สามสิบสอง อ่ะสี่หารศูนย์ได้ศูนย์นะคะคำตอบได้เป็นสองร้อยแปดสิบแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่ะนักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็เติมแค่คำตอบนะคะสิบข้อ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน นักเรียนดูซิว่าสิบข้อนะคะ ครั้งสิบข้อ บวกกับสไลด์นี้อีกสิบข้อนะคะตะกี้ที่เป็นการ หารระหว่างทศนิยมกับจำนวนเต็มสิบข้อ แล้วก็หารทศนิยมกับทศนิยมอีกสิบข้อ รวมกันเป็นยี่สิบข้อนะคะ เด็กๆทำได้กี่ข้อ ถ้าทำได้ สิบข้อขึ้นไปนะคะ แสดงว่า พอเข้าใจนะคะ แต่ถ้าใครทำได้ตั้งแต่สิบห้าข้อขึ้นไป แสดงว่า ทำ ทำความเข้าใจดีเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะว่านักเรียนทำได้กี่ข้อนะคะ อ่ะโอเค วันนี้ฝากการบ้านไว้แค่นี้นะคะ ทำลงในสมุด เอาเล่มหนาเล่มบางก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นไปได้ก็คืออยู่บ้านเนาะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ อ่ะวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ